พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องคะ สมการรอคอยเป็นอย่างมาก ก็คือเรารอคอยมานานแล้วนั่นเองพี่น้องคะ ล่าสุดนี้นะคะ อ๊ะอาย สกุณาพร รับเชิญจากคณะหมอลำศิลปินภูไทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับประชันกับน้องคอปเตอร์ วงศิลป์นั่นเอง โอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เรารอคอยว่าอยากจะเห็นเด็กสองคนนี้มาร้องเพลงคู่กันจัง แล้วล่าสุดนี้นะคะ ทางเพจเนาะ ทางเพจศิลปินภูไทค่ะ ออกมาโพสต์ว่าวันที่ 29 นี้ พบกันเลยในกลุ่มไลฟ์สดของศิลปินภูไท EP ที่ 2 นะคะ พี่น้องคะ พบกับศิลปินรับเชิญคืออ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค เจ้าของเพลงใจเสาะบนเกาะนาคี พร้อมกับประชันกับน้องคอปเตอร์ วงศิลป์นั่นเองพี่น้องคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนี่เลยพี่น้องคะ พบกับโชว์สุดพิเศษอีก คือมากหน้าหลายตามากมายเลย พี่น้องคะ รู้สึกว่าช่วงนี้อาย สกุณาพรคือเป็นหญิงสาวที่เนื้อหอมมากๆเลย ไปไหนก็มีแต่คนคอยจับตามองจับตาจ้องเนาะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วล่าสุดนี้นะคะ คือสมการรอคอยแม่ทุกคนเลย เพราะว่าเด็กสองคนนี้คือพี่น้องคะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะว่าเด็กสองคนนี้คือกระแสมาแรงด้วยเนาะ แล้วก็ทั้งการร้อง การรำ การหลายๆอย่างแหละ รวบรวมกันก็คือแบบว่าครบจบที่เด็กสองคนนี้เลยนั่นเองค่ะ เรื่องบ่สิเป็นการร้อง การรำ การอิหยังก็ตาม คือแบบเก่งนะ ถือว่าน้องเป็นเด็กที่เก่งมากๆเลย เนี่ยค่ะ แล้วแฟนคลับนะคะ ก็โหมาคอมเมนต์กันเยอะมากว่า โอ้โห รอในกลุ่มแล้วค่ะ รอชมแล้วค่ะ อยากจะดูแล้ว ข้ามไปสิ้นเดือนเลยได้ไหม แฟนคลับคือแบบ โอ้โห ไม่รอช้าค่ะ รีบซื้อบัตรกันเกือบทุกคนเลยก็ว่าได้เนี่ย แล้วคนบอกว่ารอชมค่ะ สุดยอดค่ะปู่ ศิลปินรับเชิญคือเลิศมากค่ะปู่ เนี่ยพี่น้อง โอ้โห อาจารย์บิ๊กภูมิลินบอกว่าปังมากครับ อาจารย์บิ๊กบอกน่ารักมาก เจอกันในกลุ่มปิดค่ะ ปังปุริเย่ สุดยอดมากค่ะ ปู่วี เลิศเลิศ เป็นไงคะพี่น้องคะ ได้ฟังเพลงใหม่น้องคอปเตอร์ด้วย เห็นเขาบอกกันเนาะ รอเลยค่ะ รอชมค่ะ แล้วก็มีเป็นคลิปของน้องคอปเตอร์นะคะ ที่ได้พูดถึงในการเชิญชวนแฟนคลับนะคะ มาเข้ากลุ่มปิดกัน เดี๋ยวเรานะคะจะเปิดให้ฟังกันค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต พี่น้อง
สวัสดีครับ ผมน้องคอปเตอร์ วงศิลป์ครับ ว่าสิมาฝากแม่ๆนะครับ ซื้อบัตร EP ที่ 2 นี่นะครับผม ในวันที่ 29 สิงหาคมนี้นะครับ พร้อมศิลปินรับเชิญ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร ราคา 129 บาท ซื้อได้ที่เพจศิลปินภูไทออนไลน์ ฝากแม่ๆนำด้วยครับ
พบกันนะคะ วันที่ 29 นี้ บัตรเพียงแค่ 129 เองนะคะ น้องคอปเตอร์มาเชิญชวนแม่ทุกคนนะคะ ซื้อบัตรกลุ่มปิด อ๋อ วันที่ 29 นี้แฟนคลับบอกว่าซื้อแล้วครับ ศิลปินรับเชิญน่ารักมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้องคะ รอในกลุ่มแล้วครับ ซื้อแล้วครับ รอดูน้องคอปเตอร์กับศิลปินรับเชิญ โอ้โห แฟนคลับแต่ละคนตั้งหน้าตั้งตารอที่จะดูเด็กสองคนนี้พี่น้อง เยอะมากเลยนะ เนี่ย เก่งมากค่ะ รอดูค่ะ รอชมค่ะ แล้วทีนี้แฟนคลับก็ต่างแบบรอเนาะ ตั้งตารอเนาะ เพราะว่าเหมือนกับว่าน้องอาย สุณพรก็แฟนคลับ FC กระแสมาแรงคือแบบอย่างนี้เลย ไปไสมาไสก็มีแต่คนฮักคนแพงเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ศิลปินภูไทออนไลน์เนี่ยค่ะ ซื้อบัตรกลุ่มปิด EP ได้แล้ววันนี้กับการปะทะระหว่างอ๊ะอาย สกุณพร และคอปเตอร์ วงศิลป์ จะเป็นยังไงรอติดตามครับพี่น้องเนี่ยค่ะ พร้อมกับทำรูปนี้ออกมาเลย พี่น้องคะ สาวคำพลอยเชื่อว่าต้องม่วนมันแน่นอนเลย ต้องแบบว่ามีอะไรมาเซอร์ไพรส์เนาะ ทั้งสองก็เป็นเด็กน้อยที่แบบว่าอ๊ะอายเนาะ เป็นเด็กที่แมนๆ เลยครับ อะไรลุยๆ เลยครับ คอปเตอร์ก็แบบเป็นผู้ชายที่แบบว่าอาจจะแบบเป็นผู้ชายที่แบบว่าน่ารัก อ่อนน้อมถ่อมตนอะไรทำนองนี้ก็ต้องรอดูกันพี่น้องคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอ้โห แฟนคลับก็แบบว่าน่ารักจังเลยค่ะ น่ารักมากทั้งคู่ รอๆ ค่ะ โอ้โห รอในกลุ่มแล้วนะคะ นางเอกน้อย พระเอก นางเอกสวยหล่อ ปังมากครับ ปังจริงๆ สมการรอคอยแฟนคลับทุกคน เพราะว่าเพิ่นกะนี่แหละเนาะ คอยแบบว่าคอยดูว่าเด็กสองคนนี้จะได้มาเจอกันไหมเนี่ย ว้าว ทางศิลปินภูไทพี่น้องขา หมู่บ้านนะคะ ออกมาโพสต์ว่า ว้าว โชว์สุดพิเศษ น้องคอปเตอร์ อ๊ะอาย เพลง จุดจุดจุด อุ๊บ รอติดตามค่ะ ซื้อบัตรจิ้มด้านล่างเลยว่าซ่านพี่น้อง จั่งใดบัดนี้ จั่งใดบัดนี้ มีเซอร์ไพรส์อีหยังคะ โชว์สุดพิเศษ น้องคอปเตอร์ แอนด์ อ๊ะอาย สกุณพร กับเพลง จุดจุดจุด พี่น้องคะ ถ้าใครอยากดูอยากลุ้นว่าน้องสองร้องเพลงอะไรคู่กัน ต้องรีบไปซื้อบัตรแล้วนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ปิ๊งไปวันที่ 29 เลยได้ไหมคะ รอๆ ค่ะ โอ้โห ต้องรอดูพี่น้องคะ เซอร์ไพรส์มากมายมากๆ สำหรับทางศิลปินภูไท แล้วก็สำหรับทางน้องอ๊ะอาย สุณพร สาวคำพลอยต้องไปซื้อบัตรแล้วค่ะพี่น้องคะ อยากจะเห็นว่าเด็กทั้งสองคนนี้ร้องเพลงคู่กันเป็นยังไง แล้วเพลงอะไร พี่น้องคะ พี่น้องลองแบบเดาๆ กันเบิ่งว่าเป็นเพลงหยังที่ร้องคู่กัน ชายกับหญิง เพลงอะไร ลองคอมเมนต์ดูหน่อย เราอยากจะเห็นเหมือนกัน นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าแต่ละ FC เนาะ ได้แฟนคลับต่างฝั่งต่างฝ่าย เหมือนกับว่าแฟนคลับน้องคอปเตอร์ก็ได้มารู้จักน้องอาย สุณพร ได้มาติดตามอาย สุณพร ทางอาย สุณพรก็ได้ไปติดตามน้องคอปเตอร์เหมือนกัน เหมือนกับว่าเนี่ย ได้ เหมือนกับว่าอะไรนะ ได้แบบว่า ยังไงล่ะ มันก็แบบซึ่งกันและกันแหละเนาะ ในการที่ผลประโยชน์นั่นแหละ แล้วทีนี้อ่ะ รู้สึกว่า เชื่อว่าแฟนคลับ ต้องซื้อบัตรกันทุกคนแน่นอน เพราะว่ามันมีเซอร์ไพรส์ขนาดนี้แล้ว เชื่อว่ามันไม่ธรรมดาแน่นอน พี่น้องเนี่ย ศิลปินรับเชิญอ๊ะอาย สกุณาพร แล้วทีนี้อ่ะ ทางศิลปินคือโปรโมทอย่างสุดเลยพี่น้องค่ะ โปรโมทมากว่าอยากให้ทุกคนมาดู อยากให้ทุกคนมาดูว่ามันแบบไม่ธรรมดานะ มันเซอร์ไพรส์มากนะ คือจั่งเพิ่นว่าพี่น้องคะ ปู่วีเพิ่นบ่ธรรมดา บ่ธรรมดา เพิ่นต้องแบบว่า แบบทำให้มันเยี่ยม ทำให้มันเลิศ ให้มันเพอร์เฟกต์ไปเลยเนี่ย บัตรเพียงแค่ 129 บาทเท่านั้น วันที่ 29 สิงหาคมนี้ พบกับโชว์สุดพิเศษมากมาย พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษ อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค ปะทะกับน้องคอปเตอร์ วงศิลป์ โอ้ ต้องรอชมรอดูมากๆ เลย เพราะว่าแฟนคลับคือตั้งหน้าตั้งตารอ ชอบดูน้องอ๊ะอายกับน้องคอปเตอร์มาก น่ารักมากค่ะลูก น้องน่ารักมาก ร้องเพลงเพราะ รอดูในกลุ่มศิลปินภูไทค่ะ เนี่ยแฟนคลับทางน้องเนาะ ชอบทั้งสองเลย อย่างนี้ต้องแชร์ โอ้โห ภาพถ่ายเสียงชัด อ๊ะอาย สกุณาพรร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ เยอะ เยอะจริงๆ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากๆ เป็นเรื่องราวที่สุดยอดมากๆ เลย แล้วก็ต้องรอชมติดตามตอนต่อไปว่าวันที่ 29 นี้มีเซอร์ไพรส์อะไรนั่นเองนะคะ พี่น้องคะ นี่แหละ วันนี้นะคะก็มีข่าวๆ เรื่องราวน่ารักเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาเป็นข่าวๆ อยู่ครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ